ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
ภายในวัดจันทร์ตะวันออกจังหวัดพิษณุโลก มีศาลสมเด็จพระสุพรรณกัลยาที่สร้างโดยดรสมไทยวงษ์เจริญ ร่วมกับประชาชนที่เคารพศรัทธา เพื่อเป็นที่กราบสักการะของประชาชนชาวไทย นับเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก บรรยากาศเวลากลางคืนมีความสงบ จะสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ มีผู้ประสบการณ์เล่าว่า บางคนขับรถวนไปวนมา หาทางกลับบ้านไม่ได้ จนต้องหยุดรถมากราบศาลของพระองค์บางคนเมื่อลงมากราบก็มีอาการร้องไห้น้ำตาไหลสะอึกสะอื้นไม่หยุด นี่คือกระแสความศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนสามารถมาสัมผัสได้ ศาลสมเด็จพระสุพรรณกัลยาออกแบบในท่าประทับนั่ง มีส่วนสูงขนาดเท่าครึ่งของคนจริง เหนือราวสองเมตรห้าสิบ พระพักตร์งดงาม เกล้ามวยผมสูงมีปิ่น ทรงสบายคล้องสองวาน ทรงชุดอย่างเจ้านายฝ่ายในของกรุงศรีอยุธยา มีเครื่องราชูปโภคประดับ อันได้แก่น้ำเต้าชินหมากคันช่อง ผ้าทรงสะพักนับว่าสง่างามสมพระเกียรติยิ่ง ด้านหลังศาลประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรก เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของพระสุพรรณกัลยา มีนามว่าพระพุทธสุพรรณมุจรินปริพักษ์ ศาลสมเด็จพระสุพรรณกัลยาได้สร้างขึ้น เพื่อระลึกถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่และความกล้าหาญที่พระองค์ทรงมีต่อแผ่นดินไทย เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สืบต่อไปอีกตราบนานเท่านาน
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro